สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับผึ้งหวานพระบ้านนะคะ EP วันที่ 6 มิถุนายน 2567 นะจ๊ะ วันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆพิจารณานะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดรับชมแล้วชื่นชอบองค์ไหน สามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0979866621 นะคะ พระในวันนี้หนูเปิดให้เช่าบูชาที่ราคา 300 บาท ส่งฟรี EMS ไปรษณีย์ไทยนะคะ หรือถ้าใครอยากรับแบบเก็บเงินปลายทาง ขออนุญาตบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็บวกเพิ่มแค่ 50 บาทนะจ๊ะ แต่หนูขอเป็นคนที่รับจริงนะจ๊ะ พี่ๆขอเป็นคนที่สะดวกรับนะคะ ขอมีความรับผิดชอบนิดนึงนะคะสำหรับคนที่เก็บเงินปลายทางนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่องค์ที่1เลยนะคะ องค์ที่1นะคะ เป็นหลวงพ่อคงนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเขียนว่าวัดชำป่างามฉะเชิงเทรานะคะ พ.ศ. 2483 นะคะ ค่ะ หลวงพ่อคงองค์นี้เป็นองค์ที่1นะคะ ต่อไปองค์ที่2 องค์ที่2เขียนว่าที่ระลึกครบ8รอบนะคะ ด้านหลังเขียนว่าหลวงปู่ทิมนะคะ เขียนตรงข้างล่างว่าวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ ค่ะหลวงปู่ทิม เป็นองค์ที่สองนะคะพี่ๆองค์ที่สอง ต่อไปองค์ที่สาม องค์ที่สามหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเขียนพ.ศ. 2467 นะคะ ค่ะหลวงปู่เอี่ยมองค์ที่สามนะคะ ต่อไปองค์ที่สี่ องค์ที่สี่หลวงพ่อพุ่มนะคะ ด้านหลังนะคะ หลวงพ่อพุ่มเป็นองค์ที่สี่นะคะ ต่อไปองค์ที่ห้า องค์ที่ห้าพระไม่ทราบที่นะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ องค์นี้เป็นองค์ที่ห้านะคะ ต่อไปองค์ที่หกนะคะ องค์ที่หกพระสมเด็จเป็นเนื้อไม้แกะนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะพระสมเด็จองค์นี้องค์ที่6นะคะ ต่อไปองค์ที่7องค์ที่7พระสมเด็จไม่ทราบที่นะคะ ค่ะพระสมเด็จองค์นี้องค์ที่7นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่8พระสมเด็จเหมือนกันนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะพระสมเด็จองค์นี้เป็นองค์ที่8นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่9องค์ที่9เหรียญหล่อไม่ทราบที่นะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ องค์นี้เป็นองค์ที่9นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่10นะคะ องค์ที่10หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ ค่ะ หลวงพ่อทวดเป็นองค์ที่10นะคะ ต่อไปองค์ที่11แมลงตอมไฟ องค์ที่11นะคะพี่ๆ พระไม่ทราบที่นะคะ องค์นี้พระไม่ทราบที่องค์ที่11นะคะ ต่อไปองค์ที่12องค์ที่12เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ พระปิดตาไม่ทราบที่องค์ที่12นะคะ ต่อไปองค์ที่13องค์ที่13หลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังเขียนว่าหลวงพ่อเงินพ.ศ. 2500นะคะ ค่ะ องค์ที่13นะคะ หลวงพ่อเงิน ต่อไปองค์ที่14องค์ที่14พระสมเด็จไม่ทราบที่นะคะ องค์นี้องค์ที่14นะคะ พี่ๆพระสมเด็จ ต่อไปองค์ที่15องค์ที่15ล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยนะคะ ค่ะล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยนะคะ องค์ที่15นะคะ ต่อไปองค์ที่16นะคะ องค์ที่16หลวงพ่อเงินนะคะ เอ๊ะ เดี๋ยวกันนะ เมื่อกี้15อันนี้เป็นองค์หลวงพ่อเงินองค์นี้องค์ที่16นะคะ พี่ๆ แต่ล็อกเก็ตเมื่อกี้นี้องค์ที่15นะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเขียนว่าหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม พ.ศ. 2506 นะคะ องค์ที่16นะคะพี่ๆองค์นี้นะคะ เอ๊ะแมลง ต่อไป โอ้ยเดี๋ยว อ๋อ ใส่ผิด ต่อไปองค์ที่17นะจ๊ะ องค์ที่17หลวงพ่อปานนะคะ หลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานองค์นี้องค์ที่17นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่18องค์ที่18พระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จไม่ทราบที่ ด้านหลังนะคะ ค่ะพระสมเด็จองค์นี้องค์ที่18นะคะ ต่อไปองค์ที่19องค์ที่19เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินรูปหัวใจนะคะ ค่ะเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินองค์ที่19นะคะ ต่อไปองค์ที่20องค์ที่20พระไม่ทราบที่นะคะ เหมือนเขียนด้านหลังว่าวัดไซนะคะพี่ๆ ตรงนี้นะคะที่เขียนว่าวัดไซ ค่ะเป็นองค์ที่20นะคะพี่ๆองค์นี้นะคะ ต่อไปองค์ที่21องค์ที่21หลวงพ่อเกษมนะคะ ด้านหลังนะคะ หลวงพ่อเกษมองค์ที่21นะคะ ต่อไปองค์ที่22นะคะ องค์ที่22พระสมเด็จไม่ทราบที่นะคะ ค่ะพระสมเด็จองค์นี้องค์ที่22นะคะ ต่อไปองค์ที่23องค์ที่23หลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลัง เห็นลางๆว่าวัดช้างให้นะคะพี่ๆเขียนตรงนี้นะคะ ค่ะหลวงพ่อทวดองค์ที่23นะคะ ต่อไปองค์ที่24องค์ที่24หลวงพ่อแดงนะคะเขียนพ.ศ. 2503ด้านหลังนะคะ ค่ะหลวงพ่อแดงองค์ที่24นะคะ ต่อไปองค์ที่25องค์ที่25หลวงพ่อทบนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ด้านหลังเขียนว่าวัดจันนิมิตรเพชรบูรณ์นะคะ หลวงพ่อทบองค์ที่25นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่26องค์ที่26หลวงพ่อเงิน ค่ะหลวงพ่อเงินนะจ๊ะองค์ที่26นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่27องค์ที่27พระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ ค่ะพระปิดตาองค์นี้องค์ที่27นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่28หลวงพ่อเงิน เนื้อดินนะคะ ค่ะหลวงพ่อเงินเนื้อดินองค์ที่28นะคะ ต่อไปองค์ที่29นะคะ องค์ที่29พระครูรุ่งวัด ท่ากระบือนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ เขียนพ.ศ. 2480 84นะคะถ้าพูดผิดขออภัยนะคะพี่ๆ ค่ะพระครูรุ่งองค์ที่29นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่30นะคะ องค์ที่30หลวงพ่อโตเนื้อดินนะคะ ค่ะหลวงพ่อโตองค์ที่30นะคะพี่ๆ ค่ะพี่ๆวันนี้ก็ดูครบทุกองค์แล้วนะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดดูแล้วชื่นชอบองค์ไหน อยากดูรูปเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะพี่ๆ องค์ละ300 บาทส่งฟรี EMS นะคะ ถ้าใครอยากรับแบบเก็บเงินปลายทางจะบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ แต่ขอเป็นคนที่สะดวกรับจริงนะจ๊ะพี่ๆสะดวกรับจริงนะคะ ค่ะพี่ๆฝากติดตามทุกวันพฤหัสกับวันอาทิตย์ด้วยนะคะ เวลาประมาณ1 ทุ่มนะจ๊ะ กดกระดิ่งไว้ก็ได้นะคะ พี่ๆเผื่อแจ้งเตือนนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ